สวัสดีครับมิวสุประสิทธิ์ครับผม
สวัสดีครับผมกัฟคณาวุฒิครับ
ความรู้สึกว่างานนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานนี้
เอาจริงๆงานรับรางวัลที่ได้มาร่วมพวกเราก็ดีใจทุกงานอยู่แล้วครับแต่ว่า ด้วยความที่แบบงานนี้เราได้รับรางวัลด้วยเราก็จะดีใจเป็นพิเศษครับด้วยความที่มันเป็นคู่จิ้นเนาะ
อ่า
ใช่พวกเราก็ตั้งใจกันครับผม
ก็ดีใจที่ได้รางวัลนี้ครับผม
ถามพี่มิวหน่อยไปต่างประเทศมาไปแฟนมีตมาเป็นไงบ้าง
จบ
แฟนๆก็น่ารักมากแฟนๆแบบโอ้โหตอนผมร้องเพลงนี่กรี๊ดดังมากครับผมกรี๊ดดังจนผมไม่ได้ยินเพลงเลย
โอ้ยขยับเท้าอะไรนะครับ
คือเขาร้องเพลงตามได้ด้วยใช่ไหม
โอ้ยร้องเพลงซีรีส์ได้ด้วยครับผมสุดยอดมาก
แล้วมิวไปตรวจมาเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
อ๋อคุณหมอบอกว่าก็ผลนะผลเป็นลบก็คือไม่มีเชื้อแล้วก็คุณหมอบอกว่าสามารถแบบไปปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติไปเรียนได้ตามปกติครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ใช่ประเทศเสี่ยง
อืมแต่เราท้องอืดหรืออะไรเห็น
เออผมไปตรวจโควิดอะแล้วคุณหมอบอกท้องอืดอะคุณหมอมาเคาะท้องอะ <laughs> แล้วบอกเนี่ยแก๊สเยอะมากเลยนะหลัง2 ทุ่มอะห้ามกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับได้ดูแลพี่ไหม
ก็มีคุยคุยกันมากกว่าแต่ยังไม่ได้ไปดูแลอะไรเยอะเท่าไหร่จะเป็นนักคุยมากกว่า
เออ เราจะมาดูแลไหมครับ
อะไรเอาพี่ป่วยเหรอสรุป
ก็ปวดท้อง
อ๋อ นั่นแหละครับ
ครับผมขอถามถึงธารไทซีซั่น2หน่อยว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้กำกับเนี่ยเป็นกังวลอะไรบ้างไหม
อืม กังวลอะไรไหม ก็น่าจะเป็น character ไหม
ทำไม
ใช่ก็เหมือนกับด้วยความที่โตขึ้นบุคลิกอะไรมันโตขึ้นด้วย
เขาถามว่าเปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็วนไหม
อ๋อ อะไรครับที่ผมไม่ได้ยินเรื่องคำว่าพูดกับ
ใช่
ก็ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ครับผม
กังวลอะไรไหมครับ
กังวลอะไรไหมครับ
ไม่นะเพราะว่าเหมือนเขาก็เป็นที่ได้มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันใช่ไหมครับพี่ตีกับพี่พุ่มกับก็
อ๋อใช่ใช่ครับผม
น่าจะคล้ายๆกัน
ได้ข่าวว่าจะมีซีรีส์คู่กันอีกที่ไม่ใช่ธารไทป์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ
เห็นพี่เมย์บอกว่าเราสองคนรู้แล้วอะไรอย่างนี้เขียนบทไว้ให้แล้ว
ถ้า
อันนี้ยังครับอันนี้ยัง
ยัง
อันนี้ผม <laughs> ถ้าพูดเล่นๆอ่ะผมเคยได้ยินพี่เมย์พูดเล่นๆอยู่เรื่องประมาณว่าแบบมันเป็นพี่ทีเอกับเด็กมหาลัยอะไรอย่างงี้
อ๋อ เด็กเด็กฝึกใช่ใช่ใช่ไหมใช่
เอ้ยเด็กฝึกงานบ้างไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ใครบอกว่ามิวกับห้างแตกอะไรอย่างเงี้ยฉายาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามพี่เมย์ครับ โอ้ ก็รู้สึกดีใจครับผมดีคือดีใจมากๆที่แฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเยอะมากๆในทุกๆงานเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับผม
คือติดเทรนทุกวันเลยบางวันก็สามเทรนอะไรอย่างงี้
ถ้าสามงาน
ความจริงแฟนคลับเราเป็นผู้ส่วนทวิตเตอร์
ใช่
แล้วเห็นว่างานก่อนก่อนวันก่อนเห็นกับปั้นช้างให้มีรู้สึกยังไงตอนเห็นแบบน้องปั้นมาให้
อ๋อ
หมู
ก็รู้สึกดีครับผมตอนแรกคือเป็นหมู <laughs> แต่จะเป็นช้างครับผม
แล้วกัฟคิดยังไงถึงแบบปั้นช้างแล้วแบบคิดถึงเขามาให้พี่
อ๋อตอนนั้นผมไปถ่ายรายการท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาครับ
อืม
แล้วเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับวิถีชาวบ้านธรรมชาติแบบปลูกข้าวอะไรพวกนี้ แล้วเขาก็เหมือนกับใช้วิธีเศรษฐกิจพอเพียงที่แบบเก็บดินในแปลงนาครับดินเหนียวขึ้นมาปั้นทำเป็นแบบปั้นตุ๊กตาแล้วก็ไปขายต่อ
อืม
แล้วเขาก็มีสอนปั้น แล้วตอนนั้นผมก็ต้องแบบรีบไปถ่ายรายการต่อผมก็เลยพี่ก็บอกว่าปั้นช้างง่ายสุด ผมก็เลยปั้นช้างตรงนั้นเลย
แล้วทำไมถึงแบบปั้นแล้วก็คิดถึงพี่เอามาให้พี่
ก็เห็นมันน่ารักดีแล้วเราทำเองด้วยก็เลยอยากเอามาให้
ตอนให้เหมือนมิวแบบตกใจไหม
ก็เซอร์ไพรส์ครับผมไม่คิดว่าน้องจะเอาของมาให้แต่ว่าตอนนั้นคือสดๆร้อนๆจริงๆเพราะว่าช้างยังเปียกอยู่เลย
เออ
ยังเปียกอยู่ครับ
แล้วถามนิดนึงรู้จักกันมาปีกว่าๆแล้วความคิดแรกที่เจอกันครั้งแรกอะคิดยังไงกันบ้างที่แบบถึงอีกคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งแบบเห็นครั้งแรก ความคิดแรกที่แวบขึ้นมาเลยกับคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกน้องๆจะดูเป็นคนนิ่งๆครับผมแบบอาจจะพูดน้อยอะไรอย่างงี้
ของผมกับพี่มิวจะตรงข้ามกันหน่อยว่าตอนนี้พี่มิวเขาก็มีพี่แฟนคลับแล้วก็เอ๊ะใครนะทำไมแฟนคลับเยอะจังอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วตอนนี้ก็รู้จักมาปีกว่าๆแล้วอยากให้พูดข้อดีข้อเสียของอีกฝ่ายหนึ่งมีอะไรบ้าง
อืม
อ๋อ ก็ข้อดีของน้องก็ข้อดี
อ่าก็ดีก่อน
อ่าข้อดีคือน้องน้องเป็นคนที่แบบ คือเหมือนจะนิ่งๆเหมือนจะไม่ค่อยอะไรแต่ก็รู้ว่าน้องเขาเป็นห่วงเราแหละอะไรเงี้ยเหมือนมีเรื่องอะไรก็คุยกับน้องได้ตลอด แล้วก็กินเป็นคนกินง่าย
ครับ
กินง่ายครับ
<laughs> ก็กินง่ายกินข้าวกะเพราได้สบาย
อ่า ข้อดีก่อนใช่ไหมครับ ข้อดีพี่มิวเขาเป็นคนใส่ใจแล้วก็ตั้งใจด้วยผมว่า อะไรที่แบบเขาช่วยเราได้พี่เขาจะพยายามช่วยเราตลอดทุกเรื่อง
แล้วก็แล้วอยากใจครับผมมีความประทับใจอะไรของอีกฝ่ายบ้าง
อืม
ความประทับใจที่มีต่ออีกฝ่ายเนี่ย
ๆต้องการแต่ข้อดียังไง <laughs> ถ้าประทับใจเลยครับ ประทับใจ
กับเหตุการณ์ที่ประทับใจกับน้อง
เหตุการณ์ที่ประทับใจของน้องเหรอครับผม น่าจะ เอาเป็นทุกๆงานดีกว่าทุกๆงานเราผมรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานมากครับผมแล้วแบบเหมือนเต็มที่เหมือนเวลามีอะไรอ่ะคือมาถึงก็แบบพี่มิวซ้อมกันไหมหรือว่าลองแบบเราลองต่อบทอันนี้ไหมเวลาเราไปอีเวนต์พวกเนี้ยก็จะมีสคริปต์ในการสัมภาษณ์หรือว่ามีสคริปต์บนเวทีก็แบบให้ลองซ้อมซ้อมแล้วก็ตอนนี้เหมือนกันตอนเวลาแบบตอนถ่ายเนี่ยเห็นชัดมากว่าน้องก็แบบเหมือนบางทีช่วงที่เราอ่านบทอะไรพวกเนี้ยบางทีผมลืมโทรหาน้องน้องมาโทรมาทวงเองว่าแบบเนี่ยพี่มิวถึงเวลาซ้อมแล้วนะซ้อมกันเลยไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราครับเราประทับใจอะไร
เอาเป็นครั้งแรกดีกว่าครั้งแรกจะเป็น ตอนเวิร์กช็อป ที่ตอนแรกเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านแบบซีรีส์วายมาก่อนเพราะว่าเข้าซีนกับผู้ชายด้วยกันเองก็ยังเขินๆหน่อยแต่ว่าก็จะเป็นพี่มิวนั่นแหละที่แบบคอยแบบละลายพฤติกรรมตรงนี้ให้
ตอนนี้ยังเขินอยู่
ผมไม่เขินแล้ว <laughs> เจอทุกวันแล้วตอนนี้
แล้วก็สุดท้ายอยากให้เปรียบเทียบแฟนคลับของสิ่งของอย่างหนึ่งเป็นอะไร
แฟนคลับเป็นสิ่งของเหรอครับ
สิ่งของเหรอครับ เป็นเพลงแล้วกันครับผม
ทำไมอะ
เพราะว่า เหมือน เหมือนชีวิตเราเนี่ยมันต้องการเสียงดนตรีครับผม แล้วก็เหมือนแฟนๆทุกคนเนี่ยเหมือน เราเจอเขาในแต่ละวันเราได้เรื่องราวใหม่ๆได้ทำนองใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆรู้สึกว่า ดีใจครับผมที่ได้ฟังเพลงเพลงนี้ครับ
เป็นสิ่งของเป็นอวัยวะได้ไหมครับ
อ่าได้
เป็นหัวใจแน่เลย
ถูกต้อง
ดักดักก่อน
ใช่ เอาคิดเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> เออ
ก็เหมือนกับว่า หัวใจมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญของร่างกายเราด้วยและที่สำคัญก็เป็นตัวแทนของความรักด้วยครับ
สำคัญ
พอนะไปแล้วนะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะคะ